ชุมชนท่องเที่ยววิถีวัฒนธรรมโนนแดง-โนนม่วง ร่วมกับคณะนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ สืบสานประเพณีแห่ปราสาทผึ้ง สู่พุทธสถานฮ่องธรรม ก่อนวันออกพรรษา จุดประทีปตีนกาบูชาพระพุทธเจ้า 999 ดวง ที่หมู่บ้านโนนแดง-โนนม่วง ตำบลทุ่งไชย อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ประกาศตัวเป็นชุมชนท่องเที่ยววิถีวัฒนธรรม โดยมีพระมหาติ่ง มหิสโร ดร.ประธานสงฆ์พุทธสถานฮ่องธรรม ประธานมูลนิธิบุญพระพุทธศาสนาสงเคราะห์ ประธานฝ่ายสงฆ์ ได้ร่วมกับคณะนักศึกษาคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ นายศราวุธ ทรงโฉม นายอำเภออุทุมพรพิสัย ประธานฝ่ายฆราวาส นายวิทยา วิรารัตน์ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ และนางวาสิตา น้อยพรหม นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษ ได้ร่วมกันสืบสานประเพณีในช่วงเทศกาลก่อนวันออกพรรษา ด้วยการร่วมกันจุดขบวนแห่ปราสาทผึ้งแบบโบราณ โดยใช้เกวียนเป็นพาหนะขนอัฐบริขารที่จะใช้ในการถวายพระสงฆ์เพื่อเป็นพุทธบูชาตามความเชื่อ นับตั้งแต่พุทธกาล พร้อมขบวนกลองยาวร่วมแห่ เดินทางบนสะพานไม้ไปยังพุทธสถานฮ่องธรรม ที่ประดับประดาไปด้วยประทีปโคมไฟยาวตลอดแนวสะพาน ท่ามกลางแสงจันทร์ที่เปล่งแสงมาเต็มดวงก่อนวันคืนออกพรรษา พร้อมรับชมการรำถวายพญาแถน รำผีฟ้าบูชาดวงจันทร์ และจุดประทีปตีนกา จุดธูปประทีปโบราณจำนวน 999 ดวง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า จุดธูปเทียนบูชาต่อหน้าองค์หลวงพ่อพระพุทธปุณณวชิรญาณมุนี องค์ประธาน จากนั้นได้ร่วมกันอาราธนาศีล กล่าวคำถวายต้นปราสาทผึ้ง รับศีลรับพร คณะสงฆ์อนุโมทนาบุญเป็นอันเสร็จพิธี ซึ่งการจัดขบวนแห่ปราสาทผึ้งนับเป็นภูมิปัญญาของคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธตั้งแต่โบราณกาลสืบทอดกันมาตลอด ในวันก่อนที่พระสงฆ์จะออกพรรษา เพราะสมัยก่อนไม่มีไฟฟ้าส่องสว่าง พระสงฆ์จำต้องอาศัยเทียนในการศึกษาตำราพระธรรมวินัย ซึ่งในช่วงวันเข้าพรรษาประชาชนได้ถวายเทียนพรรษา เพื่อให้พระสงฆ์ได้ใช้เป็นแสงสว่าง และเมื่อออกพรรษาก็จะถวายปราสาทผึ้งที่มีเทียน และอัฐบริขารที่จำเป็นของสงฆ์ที่จะใช้ในการออกแสวงบุญไปตามท้องถิ่นต่างๆ พงษ์พัฒน์ ไตรพิพัฒน์ ถ่ายภาพ สุพิชัย หลาสกุล ประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษ รายงาน